คุณครับอ่าคิวคืออะไรครับ
อ๋อ คุณเคยเห็นคนโดนคิวไหมครับ
ไม่เคยครับ อะไรคือคิว
งั้นผมจะคิวให้ดู โอเคคิว
เฮ้ย นี่แล้วคิว
ครับ
เฮ้ย เมื่อกี้คิวผมทำไมนี่
Gurock
คุณครับ
ครับผม
คุณเคย คุณเคยฝันอยากจะบินหรือเปล่า
เคยครับ อยากบินมาก
วันนี้เรามาตอบสนองความต้องการของคุณแล้ว นั่นก็คือ ปืนยิงคนครับ สามารถยิงให้คนบินได้ครับผม
โห อยากลองครับ
อยากลองใช่ไหมครับ งั้นตามผมมาเลยครับผม
ครับผม
นั่งตรงนี้ครับ นั่งเข้าไปที่รถเลยนะครับผม
ครับ นั่งแล้วครับ โอ้อ้าว บินต้องใช้ TNT ด้วยเหรอครับ
นี่แหละคือขุมพลังของการบินนะครับ
TNT เนี่ยนะครับ
เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ นี่ อ้าว กด กด อ้าว กดไม่ได้อีก อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยนี่
แน่ใจนะครับว่า การบินครั้งนี้จะปลอดภัย
แน่ใจครับแน่ใจ อ้าวหนึ่ง สอง สามนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
วันนี้ทีวีเล็กมีรถไฟมานำเสนอครับผม นี่ไม่ใช่รถไฟธรรมดานะครับ มันก็คือรถไฟสู่สวงสวรรค์นะครับ อยากลองหรือเปล่าครับ
อยากลองครับ
โอ้อยากลองก็จ่ายครับ จ่ายจ่ายหกสิบสี่เลยครับหกสิบสี่เพชรเลยนะครับ
หกสิบสี่เพชรเหรอครับ
ผมจ่ายตรงนี้นะครับ ลงอย่างนี้เลย
แพงน่าจะคุ้ม
คุ้มมากครับโหขึ้นสวรรค์เลยครับ โอเคครับขึ้นเลยครับผม
ครับผม ครับผม เราต้องเอารถก่อนนะขึ้นเลยนะครับ
ครับผมขึ้นเลย เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง อ่าไปเลย
ไปเลยไปเลย โอ้โห โคตรมัน อ้าว TNT มาไงวะเนี่ย
โอ้เป็นภาพที่สวยงามมาก สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเรียนวิธีการขี่หมูนะครับ
ครับขี่ยังไงครับหมู
อาจจะสงสัยนะครับ ว่าหมูมันขี่ได้ด้วยนะครับ อ่า ตามผมมาครับจะไปดูหมูอ่าหมูอยู่ไหนวะเรามาหาหมูกันก่อน
อ้าว ยังไงครับเจอหมูแล้ว
หมูอยู่ไหนเอ่ย อ่าเราเจอหมูแล้วครับ หมูหมูวิ่งครับ หมูวิ่งหนี นี่ครับถ้าเจออ้าวหมูอีก ถ้าเจอหมูนะครับ ให้เรา นี่ครับทำอย่างนี้ครับ นี่มันขับขับไม่ยากหรอกครับ ผมขับหมู ขับหมูขี่หมู หรือหรือจะเรียกควบหมูก็ได้ครับอ้าวแล้วแล้วหมูหมูหมู มันมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขับไม่ยากนะครับ โอ้สภาพนี้เลยนะครับ ดึงดึงดึงเอาว้าหมูแบบนี้นะครับฆ่าหมูทิ้งนะครับฆ่าไม่เชื่อแล้วแล้วนี่อะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้จะมาโชว์อะไรครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการฆ่าไอ้เจ้าตัว creeper นะครับหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเขียวๆเนี่ยครับแล้วแบบนี้นะครับ
จะฆ่ามันด้วยอะไร
โหเราเราเทพครับ เราไม่ใช้อาวุธครับ เราใช้จอบครับ
ไหนโชว์หนะครับ
จอบเลยนะครับจอบเอาครับล่อครับล่อล่อล่อเมื่อมันมาเข้ามาใกล้ครับ ตีครับ ตีรอครับ เอาแล้วบอลมา
สวัสดีครับ มีอะไรเสนอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตัดต้นไม้นะครับ ผมอย่างง่ายเลยนะครับ
ทำยังไงเหรอครับ
โดยใช้ โดยใช้ TNT นะครับ รู้จักหรือเปล่าครับ TNT
รู้จักครับ โดนมาสามทีแล้ว
นี่ครับ แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ TNT ครับ
ครับผม
ขั้นตอนขั้นตอนแรกเลยนะครับ นี่ครับวาง วาง TNT
แล้วไงต่อครับ
เมื่อเราวาง TNT ตามต้องการนะครับผมทำตามผมนะครับ จิ้มไปตรงนี้นะครับ แล้วก็รอครับ รอรอ TNT นะครับ รอมันระเบิด
Yo, I'm gangsta fool, don't mess with me. Got my lemonade, got my white tee. Whoa, whoa. I got this lemonade sitting in the corner. Every time I look at it, it gives me a boner.